สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนะคะ ตามติดชีวิตสามีญี่ปุ่น วี เอส ภรรยาคนไทยนะคะ แล้วก็อ้อมค่ะเป็นผู้ดำเนินรายการเองนะคะ ทางช่องนะคะ แล้วก็จะมีสามีเข้ามาบ้างเป็นบางครั้งนานๆทีนะคะ เพราะว่าเขาไม่ถนัดออกหน้ากล้องนะคะ ใครที่ไม่อยากพลาดนะคะ รายการหรือว่าข้อมูลข่าวสารดีๆที่อ้อมจะมาลงอัปเดตให้ได้ฟังกันในทุกๆครั้งนะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงกดกระดิ่งแจ้งเตือนหรือว่ากด Subscribe หรือติดตามนะคะ กดนิดเดียวนะคะ เวลาอ้อมมีคลิปอัปเดตใหม่ๆลงไปมันก็จะส่งข้อมูลไปถึงหน้าจอคุณเลย เป็นกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ว่างเวลาไหนก็สามารถที่จะกดเข้าไปฟังได้เลยนะคะ หรือว่าเขาลองเข้ามาดูในช่องอ้อมก็ได้นะคะ แล้ว แล้วก็ถ้าเกิดว่าเลื่อนดูนะคะ คลิปไหนดูน่าสนใจนะคะ สามารถที่จะเข้ากดเข้าไปฟังได้เลยนะคะ ถ้าฟังแล้วรู้สึกถูกใจประทับใจ เอ๊ะ มันดีจังเลย ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ วันนี้อ้อมจะมาพูดถึงนะคะ จะมานำเสนอเรื่อง สามนะคะ สาม เคล็ดลับนะคะ ที่จะทำให้ผู้ชายญี่ปุ่นเกรงใจเราแน่นะคะ อันนี้อาจจะเหมาะสำหรับเรียกว่าผู้หญิงที่อยู่ในขั้นอาจจะคบหาดูใจกันแล้วนะคะ หรือว่าอาจจะอยู่ในช่วงเป็นแฟนกัน หรืออาจจะมีการแต่งงานกันแล้ว หรือว่า มีการเรียกว่ามาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแล้วค่ะ เราจะทำยังไง ให้เขารู้สึกว่าเกรงใจเราไม่อยากให้เขานอกใจไปมีคนอื่น หรือเราไม่อยากให้เขาไปมองกับผู้หญิงคนอื่นแล้วอะอยากให้เขาอะอยู่กับเราคนเดียว เราจะมีวิธีทำยังไงให้เขาเกรงใจเราเนาะ มาฟังอ้อมนะคะ อ้อมมีสามเคล็ดลับนะคะ จะมีอะไรบ้างลองมาฟังเลยนะคะ อันดับที่หนึ่ง แตนแตนนะคะ ทำอาหารให้ทานอาหารเย็นค่ะนะคะ คือทำอาหารปุ๊บ คือมันเปรียบเสมือน รอเขาทานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆมันก็เหมือนกันเรียกว่าเหมือนมัดมือชกเขาอะเนาะ ถ้ามองในเรียกว่าในมุมเราอะนะคะ แต่ความรู้สึกผู้ชาย ผู้ชายญี่ปุ่นเขาจะมีความรู้สึกว่าการที่แฟนหรือผู้หญิงหรือคนรักของเขาเนี่ย เรียกว่า อ่า ได้เตรียมอาหารหรือว่าทำอาหารเย็นน่ะ รอเขาไว้ที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ เขามีความรู้สึกว่าเขาต้องกลับบ้านน่ะ เขาเกรงใจ คือเขาต้องกลับไปทานข้าวที่บ้านนะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยอ่ะ อย่างที่อ้อมได้เคยบอกผู้ชายญี่ปุ่นเนี่ย เขาชอบการรับประทานอาหารด้วยกันเป็นครอบครัวในบ้านอยู่แล้ว ยิ่งถ้าผู้หญิงอย่างเราคุณลองคิดดูสิ อ้อมพูดถึงขนาดนี้แล้วนะ คือถ้าผู้หญิงอย่างเราอ่ะ ตั้งใจทำอาหาร อร่อยหรือไม่อร่อยหรือไม่ถูกใจหรือไม่ถึงขั้นเป็นเชฟ เราไม่ได้คิดถึงรสชาติขนาดนั้นนะคะ แค่เราใส่ใจกับมันน่ะ คือเราทำให้เขาทานทุกวันน่ะ เขาจะยิ่งรู้สึกประทับใจ พอนานๆไปปุ๊บเนี่ย เขารู้สึกเกรงใจแล้วเขา รู้ว่าเขาจะต้องกลับบ้านตลอด อันนี้คือเขาไม่มีทางที่จะออกไปที่อื่นแน่นอนนะคะ อันดับถัดมาเคล็ดลับข้อที่สอง ไม่เป็นผู้หญิงที่จู้จี้ขี้บ่นค่ะ ไม่บ่น ไม่บ่นแบบว่าบางทีผู้ชายทำเรื่องเล็กๆน้อยๆให้อ่ะ อย่างซื้อของให้นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกดีใจมาก รู้สึกประทับใจมาก นะคะ รู้สึกว่าเออ มันเป็นของขวัญที่พิเศษของขวัญจากใจ ที่เขามอบให้เรา อะไรประมาณนี้ ไม่ใช่ว่าเขาซื้อของราคาถูกๆ เอ๊ะ รู้สึกไม่ค่อย ไม่แพงเลยอะ ถ้าความคิดผู้หญิงไทยอย่างเรามองนะ ซื้อของก็ไม่เป็น ซื้อของถูกๆให้อ่ะ บ่น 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 ทำไมไม่ซื้อนั้นให้ล่ะ ทำไมไม่ซื้อนี่ให้ล่ะ อะไรเงี้ย มันเป็น มันเป็นการแบบว่า กลายเป็นเราบอกนิสัยแย่ๆของเราให้เขารู้ไปนะ คือเขาจะรู้สึกไม่ประทับใจผู้หญิงคนเนี้ย เขามีความรู้สึกว่าเขาตั้งใจทำอะไรให้เล็กน้อยๆ แต่ มันไม่ถูกใจผู้หญิงอ่ะ เขาก็เลยอาจจะมองว่าตัวเขาอาจจะไม่มีคุณค่าพอที่จะคบกับเราก็ได้ อะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือเราอย่าเป็นผู้หญิงที่ขี้บ่นเยอะ ขี้บ่นได้ อย่างอ้อมก็ขี้บ่นเหมือนกันนะเมื่อก่อนนะนะคะ แต่ว่าพอเราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆเนี่ย เรารู้ว่าอะไรมันเป็นอะไร ยิ่งอ้อมได้มี เวลามาทำช่องทำคลิปแบบนี้ อ้อมได้ศึกษาหาข้อมูลได้คุยกับสามีมากขึ้นว่าผู้ชายญี่ปุ่นเป็นอะไรประมาณไหนใช่ไหมคะ มันยิ่งทำให้อ้อมได้รู้ว่า อ๋อ ผู้ชายญี่ปุ่นก็เป็นแบบนี้ ทุกวันนี้อ้อมซอฟต์ลงเยอะเลยอะค่ะ คือแบบ คือค่อนข้างให้เกียรติเขา ให้เวลาเขาเป็นส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย บางทีจะถามบางครั้งเรายังเกรงใจเขาเลยอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะคะ ส่วนข้อสุดท้ายเคล็ดลับข้อที่สามนะคะ ง่ายๆนะคะ อันนี้เรื่องทั่วๆไปเลย ดูแลเรื่องเล็กๆน้อยๆ อย่า อย่าถามนะว่าเล็กๆน้อยๆอะไรบ้าง มันก็แล้วแต่ส่วนบุคคลนะคะ อย่างเช่น สมมุติว่าตื่นเช้ามาอาจเตรียมน้ำส้มให้หนึ่งแก้ว มันเป็นเรื่องที่แบบว่าเขาไม่ต้องสั่งเราอะ คือเขาไม่ต้องแบบว่าอ้อมจัง หรือว่าผมมันพรุ่งนี้เช้าผมจะต้องกินอันนี้ทุกวัน อันนี้ทุกวัน อันนี้ทุกวันนะ อะไรเงี้ย แต่กลายเป็นว่าเราแอคทีฟทำให้ด้วยใจ เช่น อย่างอ้อมเองตื่นเช้ามาเขาจะชอบดื่มชาเขียว ทุกวัน แล้วต้องเย็นด้วย ปกติเขาดื่มทุกเช้าแล้วเราสังเกตไง แต่กะ แต่มันรู้สึกประทับใจกว่าการที่เขาเดินไปชงชาเขียวเอง แต่ว่าอ้อมอ่ะ คือต้องเตรียมชาเขียวใส่แก้วเย็นๆ แล้วก็เอามาให้เขาถึงห้องแล้วเตรียมไว้ให้อะไรอย่างเงี้ย เช่นนะ ยกตัวอย่างเช่น หรือตอนเช้าเขาอยากทานอะไร อย่างเช่นเขาอยากชอบออมเล็ตนู่นนี่นั่น ฝีมืออ้อมนะ อ้อมก็จะทำเตรียมอะไรให้เรียบร้อยหมดเลย แล้วก็เรียกให้เขาลงไปทานข้าว ก็จะเป็นประมาณนี้ บางทีดูเหมือนองค์ชายไหม ใช่ แต่ว่าสิ่งที่อ้อมทำคือ อ้อมตั้งใจทำเอง คือจริงๆอ้อมจะบอกให้เขาทำเองก็ได้ เขาทำได้ แต่ว่าคือมันเป็นการดูแลเล็กน้อยๆที่อ้อมรู้สึกว่าอ้อมอยากทำให้คนที่เรารักอ่ะ ให้เขาได้รู้สึกว่าเออเราดูแลเทคแคร์เขาดีอะไรเงี้ย ยิ่งเราอยู่ดูแลเรื่องเล็กๆน้อยๆให้เขาเยอะมากขนาดไหนอ่ะเขาจะรู้สึกเรียกว่าเราเป็นคนพิเศษสำหรับเขา ไม่มีผู้หญิงคนไหนที่สามารถดูแลเอาใจเขาได้ดีกว่าภรรยาหรือว่าแฟนที่บ้านอยู่แล้ว อะไรประมาณนี้ เนาะทุกคนพอจะนึกภาพออกใช่ไหมคะว่าสิ่งที่อ้อมได้อธิบายไปอ่ะมันเกี่ยวกับอะไรบ้าง ในสามเคล็ดลับนี้อ้อมมียกตัวอย่างในส่วนของชีวิตประจำชีวิตประจำวันของอ้อมแทรกไปด้วยนะคะ ก็จะประมาณนั้น ส่วนใครที่อาจจะอยากรู้อะไรเพิ่มมากกว่านี้ว่าเอ๊ะมันมีอะไรอ่ะเล็กๆน้อยๆมีอีกไหมคุณอ้อมอะไรอย่างเงี้ย ก็ใครอยากเพิ่มเติมตรงไหนสามารถลงใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ก็อ้อมจะเข้าไปฟังทุกอัน ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่ทุกคนอุตส่าห์เสียสละเวลานะคะ เข้ามาฟังคลิปอ้อมแล้วก็อุตส่าห์เข้ามาคอมเมนต์ให้อ้อม อ้อมรู้สึกขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็สุดท้ายนี้นะคะ ฝากกดติดตามนะคะ ช่องรายการอ้อมด้วยนะคะ ตามติดชีวิตสามีญี่ปุ่น vs ภรรยาคนไทยนะคะ รายการที่อ้อมจะไม่พลาดเรื่องดีๆเกี่ยวกับผู้ชายญี่ปุ่นมานำเสนอให้คุณแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ กับอ้อมจังคนสวยคนน่ารักนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ